สวัสดีครับ ผมจากร้าน Jpshop สี่สิบห้า ครับ วันนี้ผมมารีวิวติดตั้งสินค้ากับ Yamaha New Nmax นะครับ ตัวล่าสุดเลยนะครับอ่ามาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับมีการใส่ในส่วนของอ่าชุดยกสไลด์ชิวนะครับอ่าแล้วก็ใส่เป็นน็อตสแตนเลสอันนี้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นน็อตสีทองนะครับ ก็ทั้งหมดเลยทองทั้งหมดเลย แล้วก็ข้างหลังนี้ใส่เป็นครอบในส่วนของ Kevlar นะครับ เป็นหน้ากาก สาม เอ็ม แปะเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่ครับตัวนี้ใส่ชิวแต่งนะครับ เป็นสีควันนะครับ กระจกนี่เป็นทรง อาร์ สาม ขายาวนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าลงลงมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ แครชบาร์ นะครับ อันนี้ลูกค้าใส่ประกับมอเตอร์วูฟด้วยครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน็อตสีทองนะครับนี่ อ่านี่นะครับ ดูวนรอบๆนะครับ อ่าลูกค้าก็ไล่น็อตทองนี้ทั้งหมดเลยครับข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็นหมุด นะครับ หมุดสีทองครอบกลาง น็อตฝากระปุกนะครับ แล้วก็มีอุดกระจกนะครับ อ่า นี่แล้วก็มี ตัว อ่า ตัวคันเร่งนะครับ ปลอกคันเร่ง แล้วก็มีอุดนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วลงมาตรงนี้ก็มีน็อตหน้าเบาะนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนในส่วนของ แผ่น อ่า พื้น พื้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ อ่า ด้านล่างนะครับ เอาเท้าเตะมาปึ้งออกมาเป็น แผ่นขาตั้งเดี่ยวนะครับ แล้วก็ตัวเตะนะครับ ขาตั้งเดี่ยวนะครับ อ่า แล้วลงมาครับ ด้านหลังนะครับ เป็นตัวแผ่น Kevlar นะครับ กันตกนะครับ แล้วก็ตัวตูดเป็ดนะครับนี่ อ่า ดูกันนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีน็อต น็อตครอบท่อนะครับ น็อตใส่เบรกหลัง น็อต อ่า ตัวนี้น็อตครอบฝาหม้อน้ำนะครับ ตรงนี้ อันนี้น็อตชุดสีนะครับ ไล่ไป อ่า เดี๋ยวดูกันรอบๆอีกทีนะครับ อันนี้กระจกขายาวเนี่ย ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมองได้ชัดนะครับ อ่า นี่นะครับเดี๋ยวลองคร่อมให้ดูนะครับ มุมมองเป็นยังไง อ่า นี่ครับ ลักษณะนะครับ ก็ถ้าอันนี้ผมสูง ร้อยแปดสิบห้า นะครับ ก็อยู่ระดับอกนะครับ อันนี้ยกขึ้นมาสุดเลยครับ อันนี้มุมมองกระจกนะครับ นี่ นี่ครับ ถ้าสังเกตนี้จะเห็นนะครับ ชัดเจน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า ดูภาพรวมแล้วก็ รถดูเด่นขึ้นมาเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ครับ ผมจากร้าน Jpshop สี่สิบห้า ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ